สูง
จะมีเพลงรักเพลงซึ้งที่ฉันไม่เคยชอบฟัง พอได้ยินช่วงนี้ที่ไรฉันเพลอร้องตามทุกคำ ธรรมดาเที่ยงคืนปิดไฟรีบนอนให้พ้นคืนวัน แต่คืนนี้ฉันพยายามเท่าไรก็ทำไม่ได้
ทำไมเวลามีใครเขาเล่าเรื่องเธอให้ฟัง ฉันสงสัยอยากรู้อยากถามมากกว่าเรื่องใดทุกครั้ง
มันเหมือนไม่เป็นตัวเอง มันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกอยู่เปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันแม้โลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ย
ที่สุดแล้วบิวกิ้น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นนักแสดงฮะ
คุณหมายความว่าเขาร้องเพลงเป็นยังไงฮะ คุณพูดมา
เขาก็ร้องดีในแบบของเขาพี่นุ้ย
ร้องดีในแบบของเขา
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
10 ของตัวเขาเพราะเขาเต็มที่
เกรซเธอฟังเขาไว้สิว่าเขาพูดยังไงอ่ะ
เอามันต้องพูดแบบนี้เนาะโอเค โอเค
อายุประมาณเท่าไหร่คิดว่า
อยู่ในช่วง 25 ถึง 35
พี่เคยเห็นเขาทำงานกับน้องพีพีเอ๊ะ
แม่
น้องพีพีก็เคยทำงานกับน้องพีพี
นี่คือพี่เจี๊ยบครับ
อันนี้คือความเจี๊ยบ และผมเชื่อว่าจังหวะนี้บอยพีซเมเกอร์จะนั่งอย่างนี้อยู่
โทษค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าเผลอบอกนักร้องหลังกำแพงก็พอแล้ว ขออย่างเดียว
เชิญบอกไป
พี่เคยเห็นเขาทำงานกับน้องบิวกิน
ครับ
ถ่ายละครด้วยก็เป็นวัยใกล้เคียงกันค่ะ
วัยใกล้กับบิวกินครับ
คือความสวยระดับโลก
มงลงเลย
มงลงเลยดูเลยมงลง นี่เมื่อกี้อย่างนี้เลยมงลงเลยมงลง
เป็นนางแบบระดับอินเตอร์เนาะ
เป็นระดับอินเตอร์
ใช่
เรียกว่ามหาราณีดีกว่า
เฮ้ย
ระดับอินเตอร์นี่ไม่เท่าไหร่ไประดับดาวอังคาร
เฮ้ย
มันเกินไปมันเวอร์ไป
มันเวอร์ไป
เวอร์ไป
แต่จริงๆคือใครก็ต้องรู้จักเขา
เป็นผู้หญิงที่โดดเด่นทางด้านภาษา ฝรั่งเศสก็พูดได้
เฮ้ยขอสักหน่อยนึง
ครัวซอง
โคซอง
ครัวซอง เกาหลีก็พูดได้
เฮ้ยเกาหลีขอสักนิด
อีตูดี้
ลักษณะอยากแต่งหน้าแล้วล่ะ ภาษาเยอรมันกับบิวกินหน่อย
ขาหมู
ขาหมู
ขาหมูเยอรมันอะไรวะเนี่ยครับผม
อุ้ยตลกเหมือนกันนะเนี่ย พูดจีนเก่งด้วยอะ
พูดจีนเก่งอะ
เออ ซื่อเก่งเหล่าไก กวางสีสีหมาเก่งเอง
นี่ฮะ
นี่ค่ะ
สีเขียงต้องข้ามรั้ว
ไม่ต่างจากหมาเก่งเองนะ
ไม่น่าเชื่อคนนี้เขาก็คุยภาษาจีนได้พี่เจี๊ยบครับคุยกับเขาหน่อย
พูดจีนได้ความสามารถพิเศษของพี่เจี๊ยบ
ดาราอินเตอร์
ลองดู
今天你累吗
มาเอง
不好意思我知不道
เฮ้ยพูดได้จริงด้วยอ่ะ
อ้าวเขาฟังออกว่ะเขาฟังออก
อ้าวมีน้อยคนพูดภาษาจีนได้ ลองคิดดู
เราเคยทำงานด้วยกันหรือเปล่าอ่ะ
เคยค่ะ
เป็นงานแสดงหรือว่าเป็นงานเพลงหรืออะไรครับ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้แต่ว่าเคยทำงานด้วยกันนะครับ
เปล่าบอกไม่ได้เพราะนึกไม่ออก
นึกไม่ออกฮะ
เราเคยมีความทรงจำร่วมกันสักอย่างหนึ่งไหมครับ
เราชอบกินติ่มซำซิลโรสที่พลาซ่าแอทเทนี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
คุณชอบกินไหมคะ
ผมชอบแต่ไม่เคยไปนะครับ
ไม่เคยฮะ
อ้าว
นี่เขาเอาความทรงจำร่วมกันเขาเอาความทรงจำร่วมกันอย่าคิดติ้งต่างขึ้นมาเองค่ะคุณเอาความทรงจำร่วมกัน
ว่าไงคะคุณแม่รัตนา
เฮ้ย
ว่ายังไง
มัดซีนาบอลมัดซีนาบอล
คนละอันคนละอัน
ทำไม tie-in เก่ง
คุณไม่ใช่ฉันคนเดียวที่สามารถจะกินเป๊ปซี่ได้เพราะ
มีใครอีกเหรอ
เสื้อตัวเนี้ยใครใส่ก็ต้องกินเป๊ปซี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่ะพ่อเอาหน่อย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 พ่อไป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 
พูดเป็นเล่นนะ
มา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 จัดไปพ่อจัดไป
เฮ้ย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 
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
เป็นไงครับพ่อ
สดชื่น
เอลซ่า เอลซ่าคิดดี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เขามีไลน์ผม
เฮ้ยยังไง
ไลน์ผมชื่อเอลซ่า
แล้วมีใครบ้างอ่ะเพื่อนเราในไลน์มีใครบ้างคิดฮะคิด
เสียใจจังจำพี่สุนารีไม่ได้
เฮ้ย ไหนขอเพลงกับเท้าย่าโมสักนิดนึง
ลืม
ลืม
ไม่ต้องยอมแล้วนะเขามีลายสุนารีป่ะ อันนี้คือเอาตรงๆจากใจยังไงวันนี้บิวกิ้นก็ต้องตอบถูกเป็นสาวใต้
เฮ้ยชัดเวอร์
มโนรานี่คือแบบว่าฝังอยู่ในแกนร่างกายของเขาเลยเรื่องจริงฮะคุณ
อ้าวสักนิด
สักหน่อยหนึ่งฮะมา
เอ
ได้
ลองด้วยฮะลองด้วย
ไม่เคยรู้ ไม่เคยถามไม่แน่ใจ
เฮ้ยอันนี้มันเพลงผมนี่มันไม่ใช่ลำได้แล้ว
ไม่ใช่โนราเหรอ
เราร่วมกันงานเอ้ยเราร่วมงานกันนี่นานหรือยังครับ
ร่วมงานกันนานหรือยังครับ
นานแล้วนะคะถึงปัจจุบัน
มีชื่อไหม
เริ่มนึกออก
พูดชื่อมาพูดชื่อมา
ตอนนี้ที่คิดในหัวเนี่ยมีสองคนครับ
ครับ
คนแรกคือพี่ใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกา
พี่มาค่ะ
คนที่สองคือพี่ปอยตรีชฎาครับ
ปอยตรีชฎา
เฮ้ยทำไมมันนิ่งอ่ะไม่ใช่นะ
มาถูกทางแล้วครับแต่อย่าเลือกผิดแล้วกัน
พูดอย่างเงี้ยแสดงว่าผิดสองคน น่าเลย ไปทางอื่นดีกว่าเว้ย
เอาอย่างนี้ไม่มีใครโกหกเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่มีใครโกหกเลยแต่ก็ไม่มีใครสบตาบิวกิ้นเลยเห็นไหม
ใบชื่อดีกว่าใบชื่อดีกว่า
อะตอมครับชื่อครับ
พี่ไม่บอกชื่อแต่มันอยู่ในสองคนนั่นแหละ
เฮ้ย ไม่มีความจริง
ไม่พี่จะไม่หลอกเรา
ก็พูดอย่างนี้ทุกเทปเลยดูอยู่
ใครต่อ
พี่เป๊กตอบ3 2 1
ใหม่ดาวิกา
ใหม่ดาวิกาครับ โอ้ automatic มาก
พี่เจี๊ยบตอบ3 2 1
ต้าเหนิงค่ะ
พี่เหนิงพูดจีนได้เหรอ
ชื่อล่ะ
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ตาเหนิงฮะ
แต่เป็น
ตาโชตาโชปู่ย่าหลายอู้หลูวอตาเม
โอ้ย
เอาบอกชื่อกันไปหมดแล้วคุณเชื่อใครไม่เชื่อใครอยู่ที่คุณและบิวกิ้น
ลองวิเคราะห์ดูอย่างแรกคือสวยใช่ไหมแล้วก็อินเตอร์ใช่ไหมครับเป็นแบบนางแบบด้วยแล้วก็พูดภาษาจีนได้ด้วยแล้วก็มงลง ผมว่าพี่ปอยตรีชฎาครับ
คิดว่านักร้องหลังกำแพงคือ โอ้โห ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ พี่ปอยตรีชฎาครับ
คิดว่านักร้องหลังกำแพงคือปอยตรีชฎาครับมาดูว่าจะ win หรือจะ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
มันเหมือนไม่เป็นตัวเอง มันไม่ใช่ฉันเหตุผลมันเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้โอ้
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉัน
ถึงเป็นอย่างนี้
ฉันถึงเป็นอย่างนี้
มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้น
ยิ้มให้ฉันเหมือนโลกดูเปลี่ยนไป
เหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือ เปล่า
สวัสดีครับปอยครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่การ
เฮ้ยมีคนทายถูกเว้ย
ทำโป๊ะทำโป๊ะทำโป๊ะหมดเลย
คือทุกคนไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ไม่รู้จะไปยังไงไง
ถามจริงตอนฟังเสียงปอยอะรู้เลยปะ
มีคนทายถูกนี่
จำได้แล้วหันมองกับพี่นุ้ยเลยว่าแบบ
พี่นุ้ยก็ทายถูกใช่ไหม
คือเสียงเธออ่ะมันทำให้ฉันรู้สึกว่ามันไม่รู้จะใบ้ไปทางไหนเพราะยังไงก็คือปอยตรีชฎาเสียงนี้มีเสียงเดียว
ปอยเคยดูรายการนี้ใบยากมากของปอยง่ายนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่นุ้ยทำอย่างนี้
พี่นุ้ยง่ายอ่ะ
ดื่มเป๊ปซี่เลย
ราดเลยราด
เธออย่าท้าทายฉันนะปอย ฉันไม่ใช่ว่าจะให้ใครมาท้าทายฉันได้นะ
ไหนไหนฉันท้าเธออะไร
เธอมันกินแล้วมันรู้สึกสดชื่นแล้วรู้สึกซ่า
ไม่อยากจะเชื่อ
แล้วก็รู้สึก
อร่อยฟิน
จริงๆคุณ
เฮ้ย
ไหนไหน
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรนะทีมงานลูกค้ากลับไปแล้วเหรอ ลูกค้ากลับไปแล้ว
นี่ให้ตายเถอะยังซ่าอยู่ข้างหูดังฟอฟอฟอ
มันอร่อยซ่าแล้วก็ฟินได้อีก
เฮ้ยเปียกไปหมดทั้งตัวแล้ว
คุณทำได้ดิปรบมือให้พี่นุ้ยครับยอดครับ
แป๊บนึงหยุด
อะไร
หยุดเลย
อะไร
เพิ่งอ่าน ไม่ต้องลาดนะพอแล้ว ทำไมไม่ส่งเร็วกว่านี้อ่ะ
ทำไมตอนไหนถึงคิดว่าเป็นพี่ปอยครับ
ตอนแรกที่ฟังเสียงร้องอ่ะไม่รู้เลย
ฟังเสียงไม่รู้
คือไม่รู้เลยคือผมอ่ะประชุมงานกับเขาบ่อย เวลาเขาพูดเขาจะมี
อ๋อ
accent ของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนมันคลิกขึ้นมาแล้วก็พอเขาพูดภาษาจีนแล้วก็เลยนึกว่าเฮ้ยมีใครบ้างที่แบบอยู่ใกล้ตัวเราแล้วพูดภาษาจีนได้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆผมเจอพี่ปอยต่อหน้าครั้งแรกวันนี้เลยครับ
ครับ จริงปะเนี่ย
เพราะก่อนหน้านี้เราคุยกันผ่านคอลแล้วก็วันที่เหมือน
เราเกือบจะเจอกันด้วยนะ
ทางทีมผมไปเจอคือวันนั้นผมไม่ว่างพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็นี่ได้เจอพี่ปอยครั้งแรกเลยครับ
บิวน้องไม่รู้เลยนะว่าพี่อ่ะต้องไปเรียนร้องเพลงแล้วต้องหนีบเสียงหนักมาก
เพื่อมารายการนี้
ใช่เจ็บคอกินเป๊ปซี่หน่อยนุ้ย เอาเป๊ปซี่ฉันหน่อยนุ้ย
พูดเป็นเล่นไป
ใส่แก้วนะฉันไม่กินเดี๋ยวติด
โอ้แล้วเป็นไงรายการติดต่อไปว่าจะต้องมาเป็นนักร้องหลังกำแพงให้กับบิวกิ้นตัดสินใจรับเลยไหมครับเพราะน้องหรือยังไงฮะ
ตัดสินใจค่ะเพราะว่าเป็นลูกค้า VIP นี่คือเขาเป็น CEO นะคะแล้วก็ให้โรงงานปอยผลิตแบรนด์ของเขาค่ะ
อ๋อ ที่ทำโรงงานอาหารเสริม
ใช่ครับ
ใช่ทำ supplement ใช่
กันอยู่ใช่ไหมอ๋อโอเค
เราเป็นสาเหตุว่าทำไมมีไลน์กันแล้วกันน้องเก่งมากค่ะแล้วก็ปอยก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องทั้งงานธุรกิจแล้วก็ทั้งงานที่ได้มาออกรายการวันนี้นะคะแล้วก็ได้เห็นพลังเสียงของน้องเนี่ยน้องร้องเพราะแล้วก็ติดตามผลงานน้องอยู่ตลอดนะคะ
ครับ ครับ
โอ้ดีใจมากเหมือนกันครับเพราะว่าหมายถึงกับพี่ปอยนี่
ครับ
เราดูเราเห็นพี่ปอยตั้งแต่เราแบบเด็กๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งเกิด
<laughs> แล้วก็เหมือนกับว่ารู้จักพี่ปอยในการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาเขาทำอะไรเขาจะแบบตั้งใจสมมติว่าเราแบบเราอยากได้อะไรเงี้ยเขาทำให้เราได้หมดอะไรเงี้ยเขาแบบเก่งมากๆแล้วก็ขอบคุณที่เหมือนกับว่ามาช่วยแบบมาออกรายการมาร้องเพลงด้วยกัน
อืม
ยินดีค่ะยินดีมากๆค่ะ
เลยขอบคุณมากเลยครับผม
ก็เป็นการร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกและเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยนะครับให้ฝากผลงานครับปอยครับตอนนี้สามารถติดตามอะไรปอยได้บ้างครับ
ทำโรงงานผลิต supplement นะคะแล้วก็รับวิจัยพัฒนาแล้วก็วิเคราะห์ด้วยค่ะ
ได้ครับแล้วบิวกิ้นล่ะครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยนะครับที่ผมจะมาฝากให้กับทุกๆคนนะครับผมตอนนี้นะครับผมเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของเป๊ปซี่
ครับ
โอ้โห
ซึ่งจากภาพที่ออกมาควรจะเป็นพรีเซนเตอร์มากกว่า
ครับ ก็คือที่เราแซวๆกันเนี่ยวันนี้เราก็คือจะมาแนะนำเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนะครับผมกลิ่นไลม์นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นกลิ่นใหม่ที่ทางเป๊ปซี่เนี่ยปล่อยออกมาก็ไปลองกันได้สีเขียวแบบนี้นะครับผมมีทั้งแบบขวดแล้วก็แบบกระป๋องนะครับก็หาซื้อกันได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยก็อย่าลืมไปลองกันนะครับผมเป๊ปซี่กลิ่นไลม์อร่อยซ่าฟินได้อีกลองเลยครับ
อืม อยากให้ทุกคนได้ไปลองกันนะครับก็ไปหาซื้อมาลองกันได้นะครับอร่อยจริงๆนะครับภารกิจสุดท้ายครับทายถูกถือว่าวิน ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งคู่เลยที่มาร่วมรายการกับ